ก็เป็นประเด็นดราม่าที่ระอุขึ้นมานะครับกับนักแข่งโปรลีกทีมดังที่โดนกล่าวหาว่า toxic ปั๊ม rank รวมไปถึงการใช้โปรแกรมโกงอย่าง HACK MAP และนักแข่งคนนี้จะใช้ hack map จริงหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นมายังไง เดี๋ยว ZzMan จะมาเล่าให้ฟังครับ ก็มีน้องๆหลายคนขอเรื่องนี้กันเข้ามาเยอะมากๆ แต่ผมก็อยากรอสรุปอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็รอมาหลายวันแล้วนะ รอไม่ไหวครับ ขอทำคลิปนี้ก่อนเลยละกัน ก่อนจะเข้าไปเสพดราม่าผมขอแนะนำแว่น Off Start รุ่นใหม่ HOVER 2.0 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่กระชับเข้ากับใบหน้า แข็งแรงทนทาน เพราะทำจากนิเทนอลวัสดุแบบเดียวกับในยานอวกาศ ใส่ไปได้ทุกที่ทุกโอกาส มีโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวลด 200 บาท ใช้โค้ด ZzMan จะได้รับส่วนลด 100 บาทเลย หรือถ้าใครใช้ HOVER รุ่นเก่าอยู่เนี่ยนำไป turn เป็นตัวใหม่ได้แถมได้ส่วนลดเพิ่มด้วย โดยเรื่องราวดราม่านี้นะครับมันเริ่มมาจากช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งแต่ละทีมก็ต้องเตรียมเข้าแข่ง ROV Pro League และต้องประกาศ line-up อย่างเป็นทางการ รวมไปถึงทีม PSG Esport สังกัดดังจากฝรั่งเศส ก็ได้ประกาศรายชื่อผู้เล่นมาให้แฟนๆได้ยลโฉม ซึ่งมันก็เป็นการประกาศปกติเหมือนที่ทีมอื่นเขาทำกัน และผมขอบอกไว้เลยว่าดราม่านี้มันเริ่มเดือดมาจากหลังจากการประกาศ line-up นี่แหละครับ เพราะในคอมเมนต์ก็ได้มีเฟซอวตารออกมาสวมนวมขึ้นชก บอกในคอมเมนต์ประมาณว่าหนูนิวที่เล่นกับ hack map จนขึ้นกอนี่ครับกอที่ว่านี่หมายถึงกอเลียสนะครับซึ่งเป็น rank สูงสุดของเกม ROV พร้อมกับแนบแชทที่ทักไปถามหนูนิวว่าเคยกดกับโปร hack map ไหม ซึ่งในแชทนั้นหนูนิวก็ตอบว่าเคย แต่ก็ผ่านมานานปี 2 ปีแล้ว และผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าในแชทนี้นะอาจจะเป็นแชทที่ทำขึ้นมาเพื่อ discredit หรืออาจจะเป็นหนูนิวตัวจริงก็ได้นะครับพอผมเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่านักแข่งที่เป็นประเด็นเรื่อง hack map ก็คือหนูนิวนี่แหละครับและจากคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยถือเป็นคำกล่าวหาที่แรงมากเลยนะและแฟนเกมในกลุ่ม ROV ก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะมาก จนติดแฮชแท็กไม่เอา hack map สู่โปรลีกและทางหนูนิวก็โดนคนในกลุ่มขุดคุ้ยวีรกรรมเก่าอีกเพียบฮะ เช่นการ toxic ใน rank มีการรับจ้างการปั๊มเม็ด มีการจ้างปั๊ม rank กด rank กับคนมีประวัติไม่ดี จนเมื่อวันที่ 25 มกราคม ทางสโมสรต้นสังกัดอย่าง PSG ก็ได้ออกมาแถลงการฉบับแรก โดยชี้แจง 3 ประเด็นหลักๆ โดยประเด็นแรกคือเรื่องราวของหนูนิวที่กด rank กับคนใช้ hack map โดยทาง PSG ก็ชี้แจงว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้น 2 ปีที่แล้ว โดยในตอนนั้นหนูนิวได้กด rank ตามปกติ ก็ได้มีนาย A นามสมมุติมาชวนหนูนิวเข้าตี้ ด้วยความที่หนูนิวเนี่ยเห็นว่านาย A อยู่ rank ระดับเดียวกัน ก็เลยเล่นด้วยกันตามปกติ จนกระทั่งนาย A ได้มีประเด็นในกลุ่ม ว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่น hack map จนโดนแบนในท้ายที่สุดหนูนิวก็เลยติดร่างแหไปด้วยเพราะกด rank กับคนใช้โปรไงทำให้คนในกลุ่มคิดว่าหนูนิวเนี่ยกด rank กับคนใช้โปรจนขึ้น rank สูงสุดหรือเปล่า ซึ่งทางสังกัดเนี่ยก็ตรวจสอบแล้วบอกว่าหนูนิวไม่ได้เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในกรณีนี้ และก็ไม่ได้ติดต่อหรือลง rank กับนาย A จนถึงปัจจุบันอีกเลย เรื่องที่ 2 ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับผู้เล่นชื่อคล้ายกัน และมีพฤติกรรมไม่ดีต่อสังคมในเกม ROV ซึ่งทางต้นสังกัดเนี่ยก็บอกว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมามีคนตั้งชื่อหนูนิวและแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม เช่นการ toxic ใน rank การโยกดาว การปั๊ม rank จึงทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นคนเดียวกับหนูนิวนักกีฬาสังกัด PSG ซึ่งไม่เป็นความจริงและไม่ใช่ผู้เล่นคนเดียวกัน อันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับ เพราะคนดังหรืออินฟลูส่วนใหญ่โดนขโมยชื่อไปตั้งภายในเกม และเอาไปเกรียนใน rank กันเยอะมาก ทุกคนจำตอนที่กิจงายดัง ๆ ได้ไหมครับ ผมไปเจอกิจงายใน rank เยอะมากเลยนะ คือเรื่องนี้เนี่ยมันก็พิสูจน์ยากนะครับ และก็ประเด็นที่3นะครับกับเรื่องในอดีตที่หนูนิวมีพฤติกรรมไม่ดีต่อคนใน rank ROV ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องกับประเด็นที่แล้วเลยนะฮะ ซึ่งในอดีตเนี่ยน้องก็เคยใช้คำพูดไม่ดีต่อว่าคนใน rank ROV เหมือนกัน บวกกับผู้เล่นที่มีชื่อคล้ายคลึงกัน และก็ทำความผิดในลักษณะเดียวกัน ไฟมันเลยลามทุ่งเข้าไปใหญ่ฮะ ซึ่งทางหนูนิวกับ PSG ก็ได้ออกมาขอโทษแฟนคลับ และจะไม่ให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้อีก คือด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยกระแสมันแรงมากครับ ทาง PSG เนี่ยก็เลยแบ่งรับแบ่งสู้นะ แต่ก็ยังไม่ได้มีบทลงโทษอะไรกับทางหนูนิวนะครับ อันนี้ก็น่าเห็นใจทาง PSG อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะมันจะแข่งโปรลีกแล้วด้วย ซึ่งมันจะมีปัญหาเรื่องการซ้อม การเตรียมแผน การเปลี่ยนผู้เล่น และมีผลต่อฟอร์มการเล่นของทีมด้วย โดยเรื่องในตอนแรกเนี่ยมันออกมาแนวที่ว่าหนูนิวไม่ได้ใช้ hack map แต่แค่ไปกดกับคนที่ใช้ hack map จนขึ้น Glorious แต่อยู่ๆก็ได้มีโพสต์หนึ่งในกลุ่ม ที่จะเปลี่ยนเรื่องนี้ให้มันเดือดเข้าไปใหญ่ จากภาพเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีแชทบอกว่าหนูนิวไม่ได้แค่กดกับโป แต่มันโป พร้อมกับคลิปที่อ้างว่าเป็นหนูนิวกำลังใช้ hack map โดยผู้เล่นแวนไป stun ใส่เอลสุที่กำลังหายตัว ซึ่งตอนที่เอลสุกำลังหายตัวจะไม่โดน skill ล็อกเป้าหมาย จากคลิปเนี่ยผู้เล่นแวน hack map ชัดเจน และต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคนที่เล่นแวนเนี่ยอาจจะเป็นหนูนิวหรือไม่ใช่หนูนิวก็ได้นะครับเพราะชื่อมันตั้งเหมือนกันได้อยู่แล้ว และดูกระแสของคนในกลุ่มที่ออกมาแฉแบบไม่พักฮะว่าหนูนิวมีการจ้างปั๊ม rank จน1วันถัดมาหลังจากประกาศของ PSG วันที่ 26 มกราทาง Garena ROV Tournament ก็ได้ออกมาประกาศลงโทษนักกีฬา บอกว่าจากกรณีที่ผู้เข้าร่วม ROV Pro League ได้กระทำความผิดเงื่อนไข กฎและกติกาของเกม ROV รวมไปถึงกติกาของการแข่งขัน ROV Pro League ทีมงานได้ดำเนินการพิจารณาข้อเท็จจริง และการกระทำความผิดดังกล่าวแล้ว จึงได้ตัดสิทธิ์การเข้าร่วมการแข่งขันแบน1ปี รวมถึงสิทธิ์อื่นๆ ของผู้ร่วมการแข่งขัน ตามบทกำหนดโทษที่ระบุไว้ในกฎและกติกาทันที โดยให้มีผลนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมไม่รู้ใครคิดเหมือนผมไหมนะครับ แต่ประกาศนี้เนี่ยเป็นประกาศที่ชุ่ยมากๆ โดยปกติแล้วนะครับ ประกาศสำคัญของทางโปรลีกเนี่ยจะต้องละเอียดพอสมควรว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แต่นี่คืออะไรฮะ คือทางผู้จัดการแข่งขันเนี่ยทำเหมือนกับว่าคุณรู้เรื่องทุกอย่างมาก่อนแล้ว และอยู่ๆก็มาโป้งแบน1ปี ถ้าทุกคนไม่รู้เรื่องหนูนิวที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกเนี่ยและมาอ่านประกาศนี้ก็คงจะงงเป็นไก่ตาแตกเลยใช่ไหมครับ เพราะประกาศนี้เนี่ยไม่บอกอะไรเราเลย ไม่บอกว่าใครทำผิด ไม่บอกว่าผิดกฎกติกาข้อไหน เอาความจริงปะครับ ประกาศนี้แบนหนูนิวหรือเปล่าผมยังไม่มั่นใจเลยด้วยซ้ำนะครับ หลังจากที่ทางผู้จัดการแข่งขันประกาศแบน1ปี ทางต้นสังกัดอย่าง PSG เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศฉบับสุดท้าย ที่ประกาศนี้รู้เรื่องกว่าทาง ROV เยอะ เนื่องจากขณะนี้มีการพูดถึงประเด็นของนักกีฬาหนูนิวในหลายประเด็น โดยทางสโมสรจะอธิบายถึงประเด็นที่ผิดกฎและส่งผลต่อบทลงโทษดังนี้ โดยเมื่อวันที่ 25 มกราทาง PSG ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจากแฟนเกม ROV ถึงหลักฐานหรือประวัติการใช้โปรแกรมโกงของหนูนิวทางสังกัดไม่ได้นิ่งนอนใจพร้อมกับส่งหลักฐานให้ผู้จัดการแข่งขันซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบและประเด็นต่อมาหนูนิวได้เปิดรับปั๊ม rank ในเกม ROV ซึ่งข้อนี้ผิดกฎการแข่งขันของ ROV Pro League หลังจากที่ทางสโมสรได้ตรวจสอบแล้วพบว่ามีความผิดจริงทางสังกัดจึงมีความจำเป็นที่จะต้องยุติสัญญากับทางหนูนิวและพ้นสภาพจากการเป็นผู้เล่นในสโมสร PSG Esport ROV นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปโดยผมขอสรุปสั้นๆนะครับจากประกาศคือหนูนิวโดนแบน1ปีจากข้อหาปั๊ม rank ซึ่งผิดกฎการแข่งขันโปรลีกและทาง PSG ก็ยกเลิกสัญญาไปแต่ในส่วนที่หนูนิวโดนกล่าวหาว่าใช้ hack map ยังไม่ได้ตัดสินนะครับเพราะอยู่ระหว่างการตรวจสอบดังนั้นตราบใดที่ทาง Garena ยังไม่ได้ลงดาบว่าหนูนิวเนี่ยใช้ hack map จริงหรือเปล่าหนูนิวก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ในข้อหา hack map อยู่นะครับแต่ที่โดนด่าแน่ๆเลยเนี่ยคือรับจ้างปั๊ม rank คือคนที่น่าสงสารที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นทางต้นสังกัด PSG จะรีบตัดสินเลยก็ไม่ได้เพราะในตอนนั้นยังไม่รู้ว่าลูกทีมของตัวเองมีความผิดจริงหรือเปล่าหรือแค่โดน make หลักฐานขึ้นมาและใส่ร้ายหนูนิวแต่หลังจากที่ทางผู้จัดการแข่งขันออกมาประกาศแบน1ปีทาง PSG ก็ยื่นอกรับและเตะหนูนิวออกจากทีมไปซึ่งมันก็เป็นการตัดสินใจที่ลำบากนะครับเพราะมันจะเริ่มแข่งโปรลีกแล้วด้วยมีผลต่อการซ้อมมีผลต่อแผนการเล่นและที่สำคัญที่สุดฟอร์มการเล่นของทีมเนี่ยมีปัญหาแน่นอนแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าหนูนิวเนี่ยใช้ hack map จริงไหมเรื่องราวเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยหรือ support ผมได้โดยการกดสมัครสมาชิกที่จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครหรือ donate Super Thanks กันเข้ามาได้เลยนะครับจะกราบขอบพระคุณมากถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย